เอาละครับก็สวัสดีกับ Line Ranger นะครับมาตอนนี้ก็ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือมิคุนะครับ <coughs> อ่าถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับแบบใช้ skill โจมตียังไงครับอ่าอันนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะครับ นี่คือคาร์บอยเจสสิก้านะครับ ผมใช้เอ่อติด skin มิคุผมก็อยากรู้นะครับ โอเค งั้นเราจะทดสอบกันนะครับ <coughs> ซึ่งอัปเดตใหม่โปรก็ใช้ไม่ได้บ้างนะครับยกเว้นคิวเลตที่ผมใช้ตอนนี้คือคิวเลตนะครับ นานมากตอนนี้ ซึ่งเราก็จะขึ้น master ไอ้ซุปเปอร์ด้วยครับโอเคนี่มันร้อนนานนะ เอาเสียงดับเอามาอีกแล้ว อืม <coughs> ซึ่งคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ มา นี่คือด่านที่ผมอยู่ จะเล่นต่อให้ได้ จะเล่นให้ได้ อ้าว ช่างครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้ ถ้า เจอบอทเราใช้เพื่อนทั้งสาม หรือไม่ก็เพื่อน ผมก็ไม่รู้นะครับว่า <coughs> จะเจอบอทตอนไหน โอเคดูสิมันจะโจมตียังไงฮะ เอาโอ้โหโอ้ละ เอาละ skill โอ้นี่คือตัวแรกของมิคุครับ โอ้โห เวลาตัวไป นี่ก็คือท่าที่มิคุโจมตีนะฮะ ถ้าตัวแรกเนี่ยก็โอ้โห ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าแรงเท่าไหร่ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อมันเข้าไปกับท่ามันจะโอเค ยิงมัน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 โอ้โหอย่าอะไรล่ะ อ๋อ แต่เกิดจริงๆนี่โอ้โห โอ้โห หน้าโอ้โห หน้ามัน โอ้ เนี่ย เออนี่ผมจัดทีมแบบเออมีก็ผมบอกว่าทีมผมมันกากนะเออผมจัดทีมมันมีแบบ มันก็ไม่ได้กากอะไรนี่นะ ก็พออยู่ได้ชิวๆนะ เนี่ย การมันเลยเจสสิก้าโอ้ยเดี๋ยวไม่เล่า เจสสิก้าเป็นมิคุจัดการมัน นี่ไง โอ้โหใช้ skill รัวมากเลยนะครับ ตอนนี้นะโอ้โห skill นี้ออกโอ้ช้าหลบช้า ไปต้องแตกต้องแตก ต้องแตกกลุ่มแล้วก็ชนะ ซึ่งด่านนี้นะครับแต่เวลเก้าสิบเนี่ยโอ้โหแบบแตกแป๊บเดียวนะครับแบบจบทุกด่านเนี่ยโอเค โดยเฉพาะบอทดันหมดนะ แตกไหมครับแตกไหมโอ้ไม่แตก เสียดายครับ อืมโอ้ยแอนลีน จะได้ไอเทมมากกว่านะแล้วก็เงิน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นาน นาน อีกครั้งแล้ว เป็นแบบนี้ทุกที อ้าวสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ให้ผมของผมด้วยนะครับโอเคนะครับ บาย